สุมาลี อนันต์พลังใจ อายุ ห้าสิบแปด ปีค่ะ
ที่เจ็บมา
ก่อนจะมาหาหมอที่นี่ก็คือมีการเจ็บเข่า เดินแล้วมันไม่การทรงตัวไม่ดี การเจ็บเข่ามันเหมือนกดกดแรงกดกดไปที่เข่าเยอะมาก จนก็เลยไปปรึกษาหมอหลายๆที่ ก็เขาบอกให้ผ่าตัดเปลี่ยนเข่า
ค่ะ
เปลี่ยนเข่า ซึ่งเปลี่ยนเข่านั่นคือการเปลี่ยนเข่าเทียม ซึ่งจริงๆแล้วเรายังไม่อยากเปลี่ยนเข่าเทียมเราคิดว่ายังมีโอกาสอื่นที่เราเลือกได้
อืม
ก็เลยทนทนทนมา
อืม นานไหมคะ
ทนมานานอย่างเกือบห้าปีที่หาหมอ เราหาข้อมูลจากการเปลี่ยนเข่าแล้วเราว่าคนที่เปลี่ยนไปส่วนใหญ่เขาบอกว่าอายุการเปลี่ยนเข่าเปลี่ยนข้อเทียมปุ๊บมันจะอยู่ได้สิบปี แต่พอเราถามคนที่เปลี่ยนจริงๆแล้วสามปีเต็มที่เขาก็จะรู้สึกว่าต้องเขาต้องกลับไปทำอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยว่ายังไม่เอา
อืม อ๋ออืม
ก็หาไปวิธีสารพัดวิธีหานวดบ้างอะไรบ้างอะไรทำทุกวิธีทางอะไรเงี้ยกายภาพบำบัดอะไรก็ทำแต่ว่าสภาพของเขามันคงจะไม่ดีแล้วล่ะ
อืม
เรารู้สึกว่าเจ็บจริงๆ ก็เลยปล่อยไปเรื่อยๆ คือรักษาแบบธรรมดาเองหมอคนไหนเปลี่ยนเข่าก็ไม่ทำ แล้วหมอก็แนะนำลดน้ำหนักโอเคลดน้ำหนักก็ลดอยู่น้ำหนักก็ไม่ได้ขึ้นอะไรที่ไอ้นั่น
อืม
แต่ว่า
อืม
มันเจ็บขึ้นทุกปี เจ็บขึ้นเจ็บขึ้นพอเราใช้งานก็ต้องใช้เกี่ยวกับการเดินการอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
การยืนการเดินการขับรถเนี่ยมันมีการกดแล้วเราก็มันเจ็บขึ้นทุกปีเจ็บจนรู้สึกว่าขาเราเดินแบบขาโก่งขึ้นเรื่อยๆ คือจริงๆก็คิดจะทำอยู่ตลอดเวลานะคะ คิดว่าจะทำเรื่องเข่าเนี่ยตลอดเวลา แต่คิดว่ามีวิธีไหนที่ดีกว่า ที่ดีกว่าการเปลี่ยนแล้ว
อืม
คนที่เปลี่ยนแล้วดีที่สุดคือคนอายุที่เจ็ดสิบไปแล้ว เปลี่ยนเข่าแล้วเขาจะไม่เกิดอะไร เพราะเขาเขาเป็นคนที่นั่งอยู่กับบ้าน ไม่ค่อยทำอะไร
อื ม
แต่ถ้าอย่างอายุอย่างเรายังต้องทำงานอยู่ แล้วว่ามันไม่เหมาะที่เราจะใช้ตัวนี้เพราะเราเจอปัญหาจากคนที่เขาเปลี่ยนมาแล้ว
อ๋อแล้ว
เขาก็ต้องหยุดการทำงานบางอย่างไป ซึ่ง
อืม
มันสภาพไม่พอสำหรับเราที่จะทำอย่างนั้น มาเจอวิธีของคุณหมอที่ Bangkok Advanced Clinics เนี่ย ก็บังเอิญพระที่ท่านรักษาเรื่องกระดูกสันหลัง ท่านบอกลองไปหาคลินิกหมอดูซิหมอเขารักษาเรื่องเข่าดู มีตัดรองเท้ามีอะไรอย่างนี้ เราก็เลยมอง อืม มันก็มีวิธีหนึ่งที่น่าสนใจ ก็เลยแบบเออเราลองมาคุยว่าเผื่อตัดรองเท้าเราช่วยได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าอ่ะลองนัดคุณหมอดูว่าเออเราจะมาคุยคุณหมอ มาหาคุณหมอตอนแรกเนี่ยคุณหมอเห็นบอกโหเดินเข่าโก่งขนาดนี้ทรมานนะเนี่ยอยู่ได้ยังไงอะไรเงี้ยบอกว่าก็มันมันเจ็บมานานแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าหมอให้เปลี่ยนเข่าไม่ทำหรอกอะไรเงี้ยบอกพอเช็คดูแล้วหมอดูสภาพดูอะไรของเราแล้วหมอบอกว่าหมอก็เลยแนะนำวิธี
อืม
เอ็ม เอช ที โอ นี่ให้ว่าเออวิธีนี้ไหมผ่าตัดเพื่อการตัดเข่าโก่งคือตัดให้เข่ามันกลับมาเข้ารูปเราบอกของเราทำได้เหรอหมอบอกทำได้แต่บางคนทำไม่ได้แต่ของเราเนี่ยบังเอิญหมอดูแล้วว่าน่าจะทำได้เพราะมันการสภาพของเราเนี่ยมันโอเคกว่าที่หลายๆคนที่เป็น
อืม
แล้วส่วนหนึ่งไม่มีปัญหาไม่ที่เข่าตรงนี้ที่มันบิดออกไปแล้วถ้าดึงกลับมาเนี่ยหมอว่าน่าจะดีกว่าที่จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเข่าเทียมเออหมอแนะนำแล้วโอเคแต่ว่ามีวิธีอื่นก่อนไหมหมอบอกงั้นก็ตัดรองเท้าใส่ดูหมอก็แนะนำว่าให้ใส่รองเท้าแบบไหนยังไงลักษณะแบบไหนหมอก็ตัดรองเท้าออกมาแล้วแล้วก็ การเดินการอะไรเงี้ยให้เราลองเปลี่ยนลักษณะการเดินของเราด้วยกับรองเท้าที่เราตัดใหม่ พอใส่รองเท้าไปประมาณสักเดือนนึงอะ ก็รู้สึกว่าเออมันไม่เจ็บนะมันรู้สึกมันคลายการเจ็บรู้สึกว่าเราดีรู้รู้สึกว่าเบาขึ้นนะหมอบอกว่ามันจากที่รองเท้าด้วยและการเดินของเราด้วยคุณหมอก็เลยบอกเนี่ยผ่าตัดไปเลยผ่าตัดสองข้างอ่ะมันทำทีเดียวมันจบทีเดียวง่ายกว่า มันจบทีเดียวง่ายกว่าที่จะทำทีละข้างโอเคตัดสินใจผ่าละ ก็คิดว่ามันน่าจะดีที่สุด ผ่ามาวันแรกก็ยังเฉยๆอยู่พอผ่าวันที่สองเจ็บข้อเท้ามาก กับเจ็บข้อเท้าไม่เจ็บเข่าที่เรารู้สึกนะพอสักสามวันสี่วันไปเนี่ยก็โอเคนะคือเฉยๆเพียงแต่เรายังเดินไม่ได้เพราะมันกลายเป็นผ่าตัดกระดูกเรายังลุกขึ้นไหนเดินไม่ได้แต่หมอก็เริ่มให้เรา เริ่มทำกายภาพคือลุกมานั่งรถเข็นใช้ตัวเองให้ได้เงี้ยแต่ถามว่าเจ็บไหม ไม่ได้เจ็บที่ขาเข่าอีกก่อนเดินดึงเหล็กออกเนี่ยตอนนั่งรถเข็นคุณหมอให้ลองยืนแต่ถามหมอว่าทำไมยัง เหมือนคนไม่มีแรงซึ่งหมอบอกว่ามันเป็นที่กล้ามเนื้อเพราะเราไม่ได้ใช้งานมันมาช่วงหนึ่งเราต้องบริหารกล้ามเนื้อเราสอนให้ยกขายกอะไรพวกนี้เพื่อให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น เราก็เออโอเคค่อยๆทำก็เออได้นะมันก็เลยเริ่มแบบมีกำลังค่อยๆมีกำลังขึ้นนะก็เริ่มขยับตัวเองได้อะไรได้เปลี่ยนจากเดิน walker มาก็ค่อยๆขยับมาเดินไม้เท้าบ้างอะไรบ้างเนี้ยก็โอเคใช้ชีวิตปกติแล้วอะไรเงี้ยนอกจากว่าโอเคก็จะพกไม้เท้าไม้เธอไปช่วยช่วงขึ้นบันไดอะไรที่เรายังรู้สึก เจ็บแผลเรา แต่ก็ส่วนหนึ่งก็จะเลยก็ก็เหมือนกับก็ยังชอบศึกษาอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเองด้วยแล้วก็พอดีมันเป็นที่กล้ามเนื้อเราด้วยส่วนหนึ่งก็คุยกับหมอก็บอกเออใช่ต้องกล้ามเนื้อต้องทำให้แข็งแรง แต่กระดูกเนี่ยทุกอย่างโอเคแล้วค่อยๆดีขึ้น